สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ S9 of the Month วันนี้ผมมาในเรื่องของ Good Morning by S9 แต่เราก็จะไม่พลาดที่จะมาเจาะลึกตัวแทนจำหน่ายโช้ค Silver และอีกหลาย ๆ อย่างจาก S9 เพราะการแต่งรถคือชีวิตนะครับ วันนี้ผมบีมสรัญยูอยู่กับคุณแมน สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บีม
ขอเรียกว่าคุณแมน Autohahn อุดรธานี
ครับ
ฉายานี้โอเคไหม
ดีเลยครับ
อ๋อเพราะว่าต้องบอกว่าเปิดกิจการมานานแค่ไหนคุณแมนและคุณแมนชื่นชอบรถแค่ไหนทำไมถึงมาเปิดร้าน ที่เรียกว่าเป็นทั้งสำนักแต่งและดูแลในเรื่องของช่วงล่างและการ modify ด้วยครับ
โอเคก็เริ่มจริงเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบแต่งรถอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆนะครับแล้วก็
ครับ
พอมาย้ายมาอยู่อุดรครับเมื่อเกือบ10 ปีที่แล้วเนี่ยไม่มีร้านแต่งรถสไตล์เนี้ยที่เราไม่มีที่เราชอบที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีเลยฮะ
ก็เมื่อ6 ปีที่แล้วก็เลยตัดสินใจเปิดร้านนี้ขึ้นมาครับแต่ว่า
เริ่มต้นจากการเปิดเนี่ยคุณแมนทำอะไรก่อนที่จะมาเต็มรูปแบบแบบเนี้ย
เริ่มแรกๆเนี่ย ก็ขายล้อเล็กๆขายยางนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับเริ่มจากล้อกับยางก่อนครับเป็นสไตล์ญี่ปุ่น
ครับ
JDM ที่เราชอบอะไรเงี้ยครับ
คุณก็เริ่มจาก JDM
ใช่ครับ
แล้วก็เก็บทุกอย่างมาตอนนี้ทั้งได้ทั้ง JDM แล้วก็ยุโรป
ได้ครับยุโรปได้
สามารถมา service แล้วก็แต่งได้หมด
ได้ครับครบวงจร
ผมมาทั้งทีแล้วผมเห็นนะฮะที่เนี่ยตั้งแต่ล้อยางช่วงล่างทำหมดเบรกข้างในก็มีให้เลือกหลากหลายเลยทั้ง Brembo ทั้งอะไรก็ตาม
ครับ
ผมถามขอเรื่องโช้คหน่อย เพราะว่านี่คือตัวแทนนะครับของ
ครับ
Silver Suspension หรือโช้ค Silver ของเรา ซึ่งปีนี้เนี่ยเราตั้งใจจะขายในเรื่องของ Euro Prime Max Prime
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีSilver M ด้วย
อ่าฮะ
ขอถามหน่อยครับ ลูกค้าของทางร้าน Autohahn เนี่ยปกติจะเป็นรถแบบไหนทรงไหนวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่และใช้โช้ค Silver แบบไหนบ้างครับ
หลักๆเลยเนี่ยถ้าที่เนี่ยทำเยอะนะครับจะเป็นกลุ่ม Civic
อ่า
Civic ตั้งแต่ FC FK FE
อืม
FD FB ก็ยังมีมาทำกันอยู่นะครับ
อ๋อยังมีด้วย
มีมาเรื่อยๆครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยถ้าเป็นของ Silver เนี่ย รถญี่ปุ่น Civic เนี่ยตอนนี้ก็ Silver Max Prime
Max Prime
Max Prime จะเป็นตัวที่ขายดีเพราะว่า ออกมารุ่นนี้มันไม่แข็ง
อืม
มันค่อนข้างนิ่มลูกค้าก็เลยแบบตอบโจทย์ลูกค้าที่อยากได้ทรงสวยด้วยแล้วก็ให้มันนิ่มด้วยอย่างเงี้ยครับ
จัดทรงด้วยไม่เด้งกระด้างไปเพราะสามารถปรับแข็งอ่อนได้แล้วก็ปรับสูงต่ำได้
ใช่ ใช่แล้วก็ตอนนี้ถ้ายุโรปก็มี Euro Prime
อ่า
ที่มาใหม่ราคาไม่แพง
ครับ ใช่
มีทั้งรถเก่ารถใหม่ใส่ได้หมดครับพี่บีม
จริงๆตั้งแต่แบบปีลึกนะก่อนปี
ใช่
2000 จนปัจจุบันโฉมปัจจุบันก็มีจำหน่ายแล้ว
มี G20 อะไรก็มีครับ
มีต้องบอกนะครับว่าในฐานะที่เป็นเจ้าของร้านอยู่แล้ว โช้ค Silver เนี่ย ยอดขายดีขึ้นไหมหรือว่าวัยรุ่นในกลุ่มกระแสเนี่ยเขานิยมมากขึ้นไหมครับ
ก็ต้องแยกตาม เกณฑ์ทุกของลูกค้า สมมติว่าลูกค้าตั้งงบไว้เท่าไหร่ 20,000เราก็จะแนะนำรุ่นที่อยู่ในงบของลูกค้า
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดงบสูงขึ้นมาหน่อย มันก็จะมี Max R อะไรเงี้ยแล้วก็แนะนำตามสไตล์การใช้ดีกว่าครับแต่ถือว่า
ตามสไตล์ก็ต้องอยู่ที่วัตถุประสงค์
ยอดก็ ใช่ยอดก็ดีครับ
ยอดดีไหม
ยอดดี Silver ขายดีอยู่แล้วครับ
นี่ไงผมถึงต้องมาหาคุณแมนตรงนี้ไงเพราะว่าคุณแมนขายดีและเป็นตัวแทนที่ดีของเรานะครับเราก็ต้องมาเจาะลึกร้านให้หน่อยเพราะร้านสวยมากรู้เลยว่าทำร้านจากใจนะแต่งสวยมีความเป็นญี่ปุ่นบอกว่าที่นี่ยางก็ดูแลหลากหลายด้วยผมอยากถามครับว่าตรงนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ใครไปใครมาเราสามารถตกแต่งนอกจากช่วงล่างแล้วเราทำอะไรได้อีกครับ
นอกจากช่วงล่างก็จะมี service น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ ผ้าเบรก จะเข้ามาตกแต่ง สวยงาม cosmetic
ได้
เบาะบายบิดหรือจะเรียกมาได้เลยครับ
มีหมดเหรอฮะเพราะเราคือตัวแทนของ
ได้ครับ
S9
ใช่ครับ
จะเบาะ Bride นะครับไม่ว่าจะเป็นพรมหมากรุกหรือจะเป็นพรมไร Nardi นะฮะเกตวัด
ครับ
Defi
ครับ
นะน้ำมันเครื่องสปิริตหรือว่าจะเป็นช่วงล่าง Silver นี่ครบมากนะนอกจากโช้คแล้วเนี่ยไอตัวตั้งองศา cam เนี่ยวัยรุ่นก็ชอบเหมือนกัน
อ๋อใช่ตัวปรับ camber ก็ขายดีครับ Camber Max
Camber Max ถูกต้องครับอันนี้ก็ขายดิบขายดีกันก็ให้ฝากร้านหน่อยดีกว่าแล้วก็ฝากหลายๆคนลูกค้าที่ดูอยู่ทั่วประเทศถ้าผ่านมาแถวอุดรหรืออยู่ละแวกนี้ฝากร้านหน่อยแล้วกับโช้ค Silver หน่อยครับ
ก็ถ้าอยู่โซนอีสานเหนือนะครับ อุดรธานีหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับก็มาได้เลยครับ มาหาผมแมนนะครับ Autohahn อุดรธานีติดตามได้ทางเพจนะครับ Autohahn อุดรธานี search เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้ครับถ้าภาษาอังกฤษก็ AUTOHAHN อุดรธานี Autohahn อุดรธานีครับ
นี่เหมือนด้านหลังเลยทุกคนไปกดไปตามไปติดตามนะครับแล้วก็ดูโปรโมชั่นหรือดูกิจกรรมจากทางร้านได้เลยส่วนเราโช้ค
ใช่ครับ
Silver นะครับแล้วก็ S9 Thailand เพราะการแต่งรถคือชีวิตเนี่ยต้องบอกว่าจะไปเจาะลึกที่ไหนจะไปดูร้านไหนภาคอะไรต้องบอกว่าปีนี้เราจะไปทุกภาคทั่วประเทศไทยฉะนั้นเจอกันทุกเดือนแน่นอนนะฮะกับ Good Morning by S9 ครับ โอ้เฮงเฮงอ่ะเซ็งลี่ฮ่อ นี่ตัวจีนตัวจีน
อันนี้ตัวจีนยังไม่ได้แกะออกพี่
โอ้ยร้านนี่คือแบบมีล้อให้แบบวัยรุ่น JDM วัยรุ่นยุโรปวัยรุ่นเบนซ์ได้หมดเลย
ได้ครับได้มี
คุณแมนพาผมมาดูหน่อยตรงนี้ใน segment นี้ก็คือเป็นของพวกรถ
segment รถเล็กครับรถเก๋งเล็กก็ไล่มาตั้งแต่17 นิ้ว 4 รูไปจนถึงแพงสุดนู่นครับเป็น15 นิ้วนะครับ
นี่ 15 นิ้ว Vios แข่งได้เลยสบายมาก
ได้ครับ Vios Altis เอ้ย Vios City Jazz
มีหลากหลายมากๆแล้วร้านทำแบบน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนล้อ
ครับ
18 18 5 รู Civic Altis 5 รู100ก็มีนะครับมาได้แล้วก็เป็นกลุ่มพวก
ครับ
Camry Accord อะไรก็มาได้18 18 ลายซิ่ง 18 ลาย LAC
ผมชอบลายนี้มากนะแล้วจับแฮนด์หน่อยหรอ
ครับ
อันนี้ก็หลากหลายนานาจิตตังสำหรับลูกค้าที่จะชอบแต่ทรงนี้แหมทรงคลาสสิกหน่อยก็หล่อนะ
LM ครับ
ทรง LM หล่อมากอ่ะต้องบอกว่าในร้านนี้นะครับมีของแต่งแบบเพียบท่อกองกล่องมีหมด นี่ทุกคนดูให้คุณแมนพามาดูครับ
ได้ครับ
นี่
ท่อ HKS
อันนี้คือสิ่งที่วัยรุ่นจะขาดไม่ได้ถ้าอยากจะแบะองศาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่ทุกคน Silver Sport ของเรานะ
เดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะพี่บิม
Camber Max
เมื่อก่อนเราแต่งกัน10 กว่าปีที่แล้วเราเอาไปดึงให้มันล้มนะ
ต้องสร้างเองใช่
เดี๋ยวนี้ลูกค้ามาแบบดึงให้มันแบบให้มันตรงอ่ะเพราะกลัวกินยางไง
ใช่ อ๋อ
มันทำได้หมดไงจะเอาแบบสไตล์แบบจะล้มหรือว่าจะ
ครับแต่ถ้าพวกเราวิ่งมันต้องล้มนะ
ตรงก็ได้ ใช่เมื่อก่อนเราเอาล้มนะ
หล่อ fitment เบนซ์หมอกหมอเมีย
ใช่ใช่
ขับแล้วมันดูเซ็กซี่นะครับก็ทาง
ใช่ครับ
Silver ก็ยังมีทั้งค้ำต่างๆนะให้ทุกคนได้เห็นด้วยกับร้าน
ใช่
Autohahn นั่นเองครับ เพราะว่า Silver Suspension ทำเต็มประสิทธิภาพแน่นอนครับกับ S9 เพราะการแต่งรถคือชีวิตครับ ก็จะมีทั้งแบบNeo Max R Max 1 Prime Euro Prime นะ Max Prime
ครับ
อะไรอีกมากมายนะก็ปกติแนะนำลูกค้าเราก็แนะนำตามงบ
แนะนำตามงบแล้วก็สไตล์การขับขี่ด้วยพี่บิมว่าชอบแบบสไตล์ไหนแข็งนิ่มงบเท่าไหร่
และจุดประสงค์ใช่ไหม
ผู้โดยสารเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยครับจะแนะนำบางคนแบบไม่คุยให้ดีก่อน กลับบ้านไปใส่แข็งเกินเซ็ตไปแข็งเกินเมียด่า
มานั่งกันสองคนไม่ได้บุ
กลับมาเปลี่ยนเสียเงินสองรอบอีก
บางทีแม่ยายพ่อตานั่งด้วยมันอาจจะต้องเซ็ตแข็งใช่ไหมฮะแต่นี้ก็ต้องไปเซ็ตให้มันอ่อนลง
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
เพื่อภรรยาจะได้ไม่บ่น
ใช่
อันนี้เรื่องใหญ่ นะครับ <laughs> อันนี้ต้องบอกว่าดูร้านเรียบร้อยแล้วมุมนี้ก็น่ารักนี่ มุมนี้น่ารักมากของกระจุกกระจิกแบบน่ารักมากครับ
ครับ
น่ารัก อันนี้ก็ต้องบอกมาที่เดียวไม่ต้องไปนั่งโป๊ของที่อื่นนะมีของครบดูแลหมดเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนโช้คนะครับ cosmetic ของเล่นต่างๆของซิ่งแบะล้อถ่ายน้ำมันเครื่องมีหมดทุกอย่าง
ใช่ accessory เล็กๆน้อยๆน็อตล้อมีให้เลือก เกือบทุกแบบอะครับ M14 12หัวเปิดหัวปิดมีหมด
วันนี้ต้องขอบคุณคุณแมนมากๆนะครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่บีม
ขอบคุณมากๆเลยนะฮะอย่าลืมนะครับคอนเซปต์ของเรา2คนกับ S9 เพราะการแต่งรถ
คือชีวิต
คือชีวิตครับ เพราะว่า Silver Suspension ทำเต็มประสิทธิภาพแน่นอนครับกับ S9 เพราะการแต่งรถคือชีวิตครับมาถามคุณแมนนิดนึงครับว่าตอนนี้รถไฟฟ้าก็มาเยอะมากรถ
ครับ
EV อะเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เทรนด์ในการแต่ง EV หรือว่ารถน้ำมันหรือยังไงตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับในกระแสแถบอุดรธานีฮะ
แถบเนี้ย EV ก็เริ่มมาแต่ถามว่าเยอะเท่ากรุงเทพไหมยังไม่เยอะเพราะว่ารถ EV แถวเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นแนวแบบครอบครัว ส่วนใหญ่ก็จะมาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางโหลดนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
แต่โช้คก็มีมาทำ
แต่ว่า มีมาครับเพราะ Silver ก็มีสินค้ารองรับรถ EV อยู่แล้วครับ
ใช่มี EV ด้วยเพราะบางทีอ่ะเขาขับเดิมแล้วนั่งหลายคนเขาบอกข้างหลังมันโยนแล้วมันยวบ
ใช่ใช่ EV จีนส่วนใหญ่จะทำมาแบบโยนโยน
ใช่ไหมฮะ เนาะแบบขึ้นหลังเต่าปุ๊บแทนที่มันไปเลยมันจะบึ้งทีนึงก่อนแล้วค่อยไป
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ก็สามารถ fix ได้ด้วยโช้ค Silver ของเราและเทรนด์การแต่งรถน้ำมันแถวนี้ล่ะวัยรุ่นแต่งแนวไหนจะทำแค่ช่วงล่างหรือว่า cosmetic ทั้งคันด้วยครับ
ก็มีทั้ง cosmetic ทั้งคันก็มีครับจัดเต็มนะครับหรือว่าจะทำเฉพาะช่วงล่างก่อนก็มีแต่ส่วนใหญ่ก็ บางคนงบน้อยก็เติมทีละอย่างก็ได้พี่บีมไม่จำเป็น
ค่อยๆเติม
ต้องแบบมาทีเดียวแบบ
ไม่จำเป็นต้องมาจัดชุดแล้วก็หมาเป็นแผงเนาะ
ใช่ผมว่าดีอย่างหนึ่งนะเราเวลาเราแต่งรถเนี่ยเราค่อยๆเปลี่ยนทีละอย่างมันได้รู้ character รถได้เรียนรู้นิสัยกันไป
ใช่
ไม่ใช่แบบมาถึงตู้มเดียวอ่ะมีเงินก็ดีพี่บีม
เข้าใจเข้าใจ
มีเงินก็ดีแต่ถ้าเกิดเราไม่มีเงินนะเราค่อยๆเติมของทีละหน่อยวันนี้เดือนนี้โช้คอ่ะเดือนนี้เปลี่ยนยาง
ครับ
เดือนนี้เปลี่ยนล้อ
ใช่
ทำเบรกค่อยๆ up ไป
แล้วพอจบเดือน12 ปุ๊บเปลี่ยนเครื่อง
มันเป็นการเรียนรู้ <laughs> เวลตัน
<laughs> ค่อยๆทำไงได้
<laughs> เวลตันแล้ว
เวลตันเวล99อย่างเงี้ยถ้าทุกคนอยู่ๆมาเวล99เลยมันพอขับปุ๊บมันเบื่อปุ๊บเราจะไม่มีความสุขในการขับต่อ
ใช่ใช่
เราก็ขายนะครับแต่ถ้าเราทำทีละอย่างเนี่ยโช้คมาโช้คมาล้อล้อมาท่อท่อมาอะไรเงี้ยมันจะมีความสุขและเราสามารถทำคอนเทนต์กับคันนั้นไปได้อีกยาวๆด้วย
ใช่ ศึกษาไปค่อยๆขับค่อยๆเรียนรู้ไป
เยี่ยมไปเลยครับ
ใช่ครับ